สวัสดีครับช่วงนี้ได้เวลาติดตามข่าวเด่นเจ็ดสีนะครับเริ่มต้นที่เหตุการณ์เหตุการณ์เมื่อช่วงกลางดึกที่ผ่านมานะครับตำรวจสภ.อุบลราชธานีเข้าตรวจสอบเหตุคนร้ายโยนระเบิดใส่บ้านในตำบลศรีเมืองเมืองศรีไพรอำเภอวารินชำราบพบร่องรอยความเสียหายทั้งไฟตกแตกกระจายตู้เย็นถูกสะเก็ดระเบิดเป็นรูกระจกบ้านแตกเสียหายห่างจากตัวบ้านพบหลุมระเบิดจำนวนห้าหลุมรถจักรยานยนต์ถูกแรงระเบิดล้มอยู่หนึ่งคันยังพบลูกระเบิดชนิด เอ็ม หกสิบเจ็ด ที่ยังไม่ระเบิดตกอยู่อีกหนึ่งลูกหญิงอายุ หกสิบสอง ปีเจ้าของบ้านเล่าว่านั่งกินข้าวอยู่กับครอบครัวใต้ถุนบ้านจากนั้นมีคนยิงหนังสติ๊กเข้ามาก่อนจะมีเสียงระเบิดดังสนั่นตามมาหลังเหตุการณ์สงบพบว่าสามีของเธอบาดเจ็บถูกสะเก็ดระเบิดบริเวณโหนกแก้มส่วนผู้ก่อเหตุคาดว่าน่าจะเป็นอดีตนายดาบตำรวจที่เป็นญาติและมีบ้านอยู่ใกล้กันก่อนหน้านี้เคยมีเรื่องทะเลาะกันผู้เสียหายถูกอดีตนายตำรวจดังกล่าวยิงปืนข่มขู่ใส่บ้านจนมีการแจ้งความดำเนินคดีจนนายตำรวจดังกล่าวถูกลงโทษทางวินัยให้ออกจากราชการจากนั้นก็ทะเลาะกันเรื่อยมากระทั่งเกิดเหตุการณ์ดังกล่าวขึ้นก็อยากให้จับกลุ่มคนก่อเหตุมาดำเนินคดีเพราะเกรงว่าครอบครัวจะไม่ปลอดภัย รองศาสตราจารย์วีรชัยพุทธวงศ์หรืออาจารย์ออสอาจารย์ประจำภาควิชาเคมีคณะศิลปศาสตร์และวิทยาศาสตร์มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ให้ความเห็นถึงคลิปวัตถุปริศนาคล้าย ยู เอฟ โอ บินผ่านท้องฟ้าที่กำลังเป็นกระแสอยู่ในโลกโซเชียลเชื่อว่าน่าจะเป็นเครื่องบินพาณิชย์ทั่วไปเพราะเวลาที่พบเห็นคือช่วงเย็นใกล้พระอาทิตย์ตกดินและวัตถุดังกล่าวบินเป็นเส้นตรงดังนั้น เครื่องบินก็จะทำให้เห็นเป็นวัตถุเรืองแสงบนฟ้าได้ กรมธุรกิจพลังงานกระทรวงพลังงานเตรียมใช้โครงการบุญเซฟให้สิทธิแก่ผู้ขี่รถจักรยานยนต์รับจ้างที่ขึ้นทะเบียนกับกรมการขนส่งทางบกกว่า หนึ่งแสนคนโดยการลดราคาจะผ่านปั๊มน้ำมันทุก
It's Van Helsing time.
ตั้งแต่พฤษภาคมเป็นต้นไปผ่านแอปพลิเคชันเป๋าตัง ผู้นำแรงงานนายธานีเงาสูงที่ปรึกษาคณะกรรมการสมานฉันท์แรงงานไทยเสนอให้คณะกรรมการไตรภาคีพิจารณาขึ้นค่าแรงขั้นต่ำให้แรงงานทั่วประเทศเป็นเงิน สี่ร้อย บาทขึ้นไปหลังจากที่ไม่มีการปรับขึ้นมานานกว่าสองปีแล้วโดยขอให้รัฐบาลให้มีการตั้ง เพื่อให้ผู้ประกอบการได้ท่ามกลางค่าครองชีพที่พุ่งสูง
โอ้อะไรจะเอาน้องอะไรมาเนี่ย
ขึ้นหลังคาแรงงาน ที่เหมาะสมในแต่ละพื้นที่เพื่อเตรียมแผนสถานการณ์การค่าจ้าง ที่พฤษภาคม ทีมข่าวเลือกตั้งออกเรียกร้องให้ปรับขึ้นค่าแรงขั้นต่ำอีกครั้งในเดือนตุลาคมนี้ พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีและ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมสั่งทุกหน่วยงานที่เกี่ยวข้องติดตามและแจ้งเตือนประชาชนในพื้นที่ริมแม่น้ำโขงแปดจังหวัดทั้งที่เชียงรายเลยหนองคายบึงกาฬนครพนมมุกดาหารอำนาจเจริญและ
น้องอัดคลิปอยู่
ทำมาเร็วกว่าปกติ
อุบลราชธานีช่วงวันที่ยี่สิบสองถึงยี่สิบเก้า เมษายนนี้หลังระดับน้ำที่สถานีเขื่อนจิงหงประเทศจีนมีแนวโน้มเพิ่มขึ้นต่อเนื่องจากการระบายน้ำและปริมาณฝนตกบริเวณท้ายเขื่อนในจีนจึงขอให้เจ้าหน้าที่เฝ้าระวังเตรียมอุปกรณ์และแจ้งเตือนประชาชนให้พร้อมเพื่อรับมือหากเกิดผลกระทบรุนแรงกับพื้นที่ทางการเกษตรและบ้านเรือนประชาชนครับ พักกันสักครู่นะครับช่วงหน้ากลับมาติดตามสถานการณ์โควิด สิบเก้า ในไทยรวมถึงจับตาการประชุมใหญ่ของสองพรรคการเมืองด้วยนะครับ
หนึ่งนาทีกับกพฐ กรมการ
Welcome to Arena of Valor.
ป้ายทะเบียนรถปลอมมีความผิดตามกฎหมายและอาจถูกยึดรถเพื่อส่งตรวจหาหลักฐานที่มาของตัวรถด้วยค่ะ
Prepare to engage.
รถขึ้นเองจะมีความผิดตามกฎหมาย
Get ready. Minions will be deployed in five seconds.
หรือการป้ายทะเบียนปลอมมักเกิดจากการซื้อขาย รถ
Beneath the facade of prosperity,
ตัวลอยดังนั้นการซื้อ
dark currents flow.
มือสองอย่าหลงเชื่อซื้อรถที่มีราคาตลาดมากเกินไปควรดำเนินการทางทะเบียนหรือนำรถ ว่าได้รถที่ถูกต้อง
I see radiant! First blood! <laughs> What a beautiful ice sculpture.
ค่ะ
Executed.
ในการใช้รถใช้ถนนกรมการขนส่ง
An enemy has been defeated.
ต้องเจอกับความอ่อนล้าอ่อนเพลีย
You have defeated an enemy.
ชอบคิดถึง คิดถึงไหม ไอลีนโกไฟมีห้ากลุ่มสารอาหาร ผมได้ทำในสิ่งที่รัก แล้วคุณล่ะได้ทำในสิ่งที่รักหรือยังไอลีนโกไฟ แต่ก็มีความสุขเหมือนกันใช่กับเลิฟ
Ultimate.
แล้วเรา
An ally has been defeated. Rockfall!
ติดตามข่าวกันต่อนะครับช่วงนี้ติดตามสถานการณ์โควิด สิบเก้า ในไทยสบครายงานวันนี้พบผู้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า รายใหม่อีก
Onslaught.
คนทำให้มียอดผู้ป่วยยืนยันสะสมถ วันนี้ กลับบ้านแล้ว สองหมื่นสองพันแปดร้อยสี่
I see radiance.
ในโรงพยาบาล หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบเก้า คนเฉลี่ยจังหวัดละ ยี่สิบ อัตราครองเตียงของผู้ป่วยเฉลี่ยร้อยละ ยี่สิบสี่จุดห้า วันนี้มีผู้เสียชีวิตเพิ่มอีกหนึ่ง เทศบาลนครร่วมกับโรงพยาบาลศูนย์นครให้บริการฉีดวัคซีนโควิด สิบเก้า ทั้งเข็มแรกและเข็มกระตุ้นบริเวณศูนย์บริการสาธารณสุขเทศบาลนคร
Bloodbath!
วิถีอำเภอเมืองให้กับผู้สูงอายุ โดยเจ้าหน้าที่
Come, I will show you my favorite
จะให้บริการ
Enemy has been defeated.
storybook.
ซึ่งวิธีการนี้ได้รับการตอบรับดีมากเนื่องจากผู้สูงอายุไม่ต้องลงมา สะดวกและลดความเสี่ยงโควิด สิบเก้า ได้ผู้สนใจเข้ารับวัคซีนได้ตามวันเวลาที่กำหนดโดยไม่ต้องนัดล่วงหน้าซึ่งจะมีบริการอีกครั้งในวันพุธที่ ยี่สิบเจ็ด เมษายนตั้งแต่ แปดโมงเช้าถึง สี่โมงเย็น
Looking at the prospering Dragon Kingdom fills me with joy.
วัคซีนซิโนฟาร์ม ส่วนในเด็กเจ้า หน้าที่ก็มีบริการฉีดวัคซีนไฟเซอร์ฝาส้มสำหรับเด็กอายุ ห้าถึงสิบ ขวบและวัคซีนไฟเซอร์ฝาม่วงสำหรับเด็กอายุ สิบสอง
Zero!
Dominating.
นำเริ่มที่
Ice and snow will bury you all.
Double kill.
เก้าสิบ การเลือกตั้งครั้งหน้าพร้อมจับตากระแสข่าวการย้ายกลับเข้าสังกัดพรรคชาติไทยพัฒนาอีก
An enemy has been defeated.
ทางชินวัตรประธานคณะที่ปรึกษาได้มีการประชุมร่วมคณะประจำพรรคชาติไทยที่เวทีประชุมใหญ่อีกครั้งหลังจากที่ที่ตัดสินให้ชนะการเลือกตั้งแบบ เป็นแกนนำจัดตั้งรัฐบาลครั้งต่อไป ฟุตบอลไทยลีกเหลืออีกสามนัด วันนี้สุพรรณบุรี เอฟ ซี อันดับสิบ
Beneath the facade of prosperity, dark
ไปแล้วนัดนี้นักเตะสุพรรณบุรีสมบูรณ์เกือบร้อยเปอร์เซ็นต์จะมี
Legendary!
กองหลังสุทธิศักดิ์
An enemy has been defeated. Legendary!
มีความพร้อมทุกด้านชนะนัดนี้ มีการหนีการตกชั้นทางฝั่งสมุทรปราการซิตี้อันดับสิบห้าผู้มาเยือนที่อยู่ในโซนตกชั้นไปแล้วนัดนี้ต้องชนะสถานเดียวเท่านั้นถึงจะต่ออายุลุ้นเป็น นาอิชิโยชิดะหัวหน้าผู้ฝึกสอนชาวญี่ปุ่นได้รับข่าวดีเมื่อเจริญ
Legendary!
สองใน
Double kill!
โคลัมเบียเริ่ม
Triple kill!
ที่อยู่ขยับหลังเกิดผล
Ice and snow will bury you all.
Your team has destroyed a tower.
นายกเทศมนตรีเปิดเผยว่าจะยังคงเดินหน้าค้นหาผู้สูญหายต่อไปแม้คาดว่าทั้งสองคนจะเสียชีวิตแล้วก็ตามทางกรมอุตุนิยมวิทยาออกมา
Ultimate!
พื้นที่ของประเทศพลเรือ
Looking at the prospering Dragon Kingdom fills me with joy.
เจ้าหน้าที่ดับเพลิงสาธารณสุข
Legendary!
ของประชาชนที่ตั้งอยู่ราวห้าร้อยหลังคาเรือนได้รับผลกระทบ
Snow will ultimately cover everything.
ออกจากพื้นที่เป็นการด่วนเพื่อความปลอดภัยเจ้าหน้าที่หน่วยดับเพลิงเปิดเผยว่า ครั้งนี้น่าจะเกิดจากการกระทำของมนุษย์ซึ่งเจ้าหน้าที่ได้มีการออกหมายเรียกบุคคลต้องสงสัยแล้วทั้งนี้ในหลายพื้นที่ รุนแรงที่มีจำนวนมาก
An ally has been defeated. An enemy has been defeated.
ครับในช่วงนี้สวัสดี
Legendary! Double kill! Your team has destroyed a tower. Rockfall! Legendary! Your team has destroyed a tower. Shut down!
I see
Shut down!
รายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
Your team has destroyed a tower. Enemy double kill!
ที มีเดียโกลบอลไทยแลนด์ สนับสนุนโดยยาหม่องน้ำเพียวเพียวอิ๋ว
Minaho Nathaparan Ivalpanan.
An enemy has been defeated. Here. You have defeated an enemy.
Kill. Triple kill.
Ice and snow will bury you all.
Aced. Your team has destroyed a tower. Your team has destroyed a tower. Onslaught.
Protect the Dragon Kingdom for me.
Shut down. Ultimate. An ally has been defeated.
Where water turns to ice,
Double kill.
you shall find me.
Enemy double kill. Your tower has been destroyed. You have defeated an enemy.
Looking at the prospering Dragon Kingdom fills me with joy.
สู้กับคนที่มาแต่คนสู้มาก็ไม่น้อยอืมผู้เจ้าจำไว้ชีวิตจริงไม่ใช่
Snow will ultimately cover everything.
You have defeated an enemy.
Radiance!
An enemy has been defeated. Double kill. Your tower has been destroyed. Onslaught.
ดูนะ
Aced.
นี่อะไร
An enemy has been defeated. Shut down.
ว้าว
แต่ละพวกนี้เจ้าทำเองกับมือทั้งนั้น
เจ้าทำเองเหรอ
Your tower has been destroyed.
ทำขึ้นเองอ่ะ นั่นเป็นบทละครที่เคยเขียนไว้อ่ะ
ฮะเอ๊ะ
นี่ นี่
An enemy has been defeated.
ก็ข้าไม่มีปัญญาซื้อ
Where water turns to ice, you shall find
An ally has been defeated.
อ๋อ ไม่ใช่
An enemy has been defeated.
พวกนี้แหละ
ล้อเล่นเหรอ
พวกนี้เหรอ
ให้เราตอบ
The future ruler of the Dragon Kingdom. Who will it be?
An ally has been defeated.
Lubu.
You have defeated an enemy. You have been defeated. Your team has destroyed a tower. An enemy has been defeated. An ally has been defeated.
ลง
Min Chunghoran Iwing.
ที่เสี่ยวอูต้องได้เรียนกันคือการหาจุดอ่อนของทักษะวิญญาณใหม่
An enemy has been defeated. You have defeated an enemy.
งั้น ว่าข้าไม่เข้าใจทำไม
Your team destroyed a tower.
Zero!
มิติมิติ
Enemy ultimate.
ย้ายมิติทั้งก้อนไปก่อน จากนั้นจะค่อย
Enemy onslaught.
ย้ายไป ดังนั้นในเวลาสั้นจะทำให้เกิดแรงดันลมหดเข้าสู่นี่ถึงมีลมโชยอ่อนๆข้าจึงอาศัยจุดนี้ในการระบุตำแหน่งของเจ้าไงจ๊ะ
เออท่านเข้าใจไหม
อืมนี่เป็นคำพูดของอาจารย์ใหญ่ แม้อาจารย์อยากจะมีแค่วงแหวนคู่ แต่ว่าความรู้ที่มีคือความมั่งคั่งที่ดีที่สุดเสี่ยวอูตอนนี้เจ้ารู้จุดอ่อนของตัวเองแล้ว ต่อไปก็ต้องคิดว่าจะแก้ปัญหายังไงในการสู้จริง
Shunizu Bavauhor.
งั้นท่านก็อย่าแตะกระดิ่ง แต่ถ้าข้าไม่แตะกระ
ดื่มความเร็วก็จะลดลง ลองดูสักครั้งแล้วกัน
Snow will ultimately cover
Your tower has been destroyed. An enemy has been defeated. An enemy has been defeated.
คนปกติมากด้วย คนสามคนซัดก็
The future ruler of the Dragon Kingdom.
Executed.
Who will it be? Hero! Diamond Dust!
ที่จริงต่างตัดกำลังกันอยู่ เมื่อครู่
I see radiant! Bluebird,
You have been defeated.
protect the Dragon Kingdom for me.
ใช้ย่าเงินครามของข้าพันไว้ก่อน ถ้าเขาเป็นศัตรูแล้วก็น่าจะส่งผลต่อการเคลื่อนไหวของเขา แต่ว่าไม่นานริ้วของพ่นไฟของหม่าอูพุ่งเข้ามาเผา ย่าเงินครามของข้าถูกไฟเป็นตามด้วย ลองคิดดู ย่าเงินครามของข้าก็ถูกตีแตกไปแบบนี้สามคนลงมือพร้อมกันกลับรบกวนซึ่งกันและกันดูเหมือนร่วมมือกันที่จริงกลับลดอานุภาพลง นี่คือสิ่งที่อาจารย์ใหญ่อยากสื่อ ถ้าเราไม่ร่วมมือกันก้อนหินก้อนเดียวก็สู้ไม่ได้ แต่เราพยายามมากแล้วนะ ต่างก็ใช้ทักษะ
Minaho Nathaparan Evalbanan.
แล้วเมื่อไหร่คุณ อืม
Executed. An enemy has been defeated. Killing You have defeated an enemy. Double kill. Shut down. Aced.
นี่ทุกคนตอนนี้เราฆ่าได้แล้วยี่สิบเก้าตัว ทุกคนเห็นใช่ไหมล่ะ แค่นั้นแหละ บาย
เราชนะแล้ว
เหรอที่ข้างหลังก็เด็กน้อยมาก และลมของการเคลื่อนย้ายถูกต้นไม้บังทำให้ระบุตำแหน่งไม่ได้
ดีที่ได้พี่ชิงคอยสกัด ไม่ต้องให้ข้าหรอกกระดิ่ง ถึงความเร็วจะลดลงเล็กน้อย กระบี่ท่านผอต้องเห็นข้าถึงตัดสินความ ตอนนี้ข้าเข้าใจแล้ว ความเร็วต้องดีอยู่แล้ว รักษาความเงียบและซ่อนเร้น
อืม เก่งมากอ๋อ ใช้พลังเต็มที่ได้หรือเปล่าเออ
ออกช้าไปหน่อย ขอแค่จะอยู่บนทางที่ถูก ก็ไม่ต้องกลัวว่าจะไปไม่ถึงจุดหมาย